โอเคครับ เริ่มงานซ่อมลำต่อไปนะครับผม ลำนี้ บอกได้เลยว่าอาการสุดจริงนะครับผม เจ็บจริงอะไรจริงนะครับ มาเป็น ถุงเลยครับ <laughs> การโหดร้ายมากครับ หางเหิงเป็นชิ้นๆเลยนะ บูม บูมนี่บูมคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ไม่ใช่บูมอลูมิเนียมนะครับ คาร์บอนไฟเบอร์แบบไอ้นี้ด้วยนะ ไม่ใช่คาร์บอน เส้นนะ แบบลาย Kevlar มันเป็นตาราง ซึ่งมันเหนียวมากนะ แสดงว่าลงแรงมาก โอเคครับ เดี๋ยวลอง พยายาม ซ่อมแต่ละชิ้นแต่ละส่วนนะครับ และจะพยายามปั้มให้กลับมาบินได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน ครับผมส่งงานซ่อมนะครับ พอ M ศูนย์ สาม อีกแล้วนะครับผม แต่ว่าลำนี้อาการหนักนะครับ เปลี่ยนใหม่เกือบทั้งลำนะครับผม โอเค
รถจะออก มีรถจะออก
อ่าเดี๋ยวให้รถไปก่อน
เขาจะเห็นฮอแล้วไหม
เห็นเลย
ช่วงนี้รถเยอะด้วยนะคะ แกลบ
เลิกงานช่วงเลิกงานตอนเย็นเนี่ยโอเคครับผม
แกลบขึ้นมาที
นะครับ เช็คหางก่อนขึ้นนะครับ เพื่อความปลอดภัย ลำนี้นิ่งมาก นิ่งเหมือนเบิกลำใหม่ครับ เพราะว่า อะไหล่ที่ใช้ซ่อมใช้หลายชิ้นมากนะครับ เหมือนคล้ายๆเบิกลำใหม่เลย อาการมันก็จะนิ่งแบบนิ่งมากครับ อันนี้ลูกค้าลูกค้าเล่น สาม ดี อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเป็นเกณฑ์หางจะไวเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น อาการก็จะไม่เหมือนลำอื่นๆนะครับ เพราะว่ามันแล้วแต่นักบินนะครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับอันนี้ผมโยกซ้ายโยกขวาเดี๋ยวผมจะฮอปนิ่งให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับ เบ็ดแท็กเบสนี่แท็ก นิ่งเลยครับ ไม่แตกนะครับ เพราะว่า เปลี่ยนหมดครับ swash plate grip blade หลัก เปลี่ยนหมดเลย ที่ใช้ได้มีแค่ speed นะครับ speed บอร์ด speed นะครับ คุมรอบมอเตอร์หลักกับมอเตอร์หาง แล้วก็ flight control นะครับ บอร์ด เอฟ ซี ก็ยังใช้ได้อยู่ นอกนั้น เปลี่ยนหมดครับผม เหมือนได้ลำใหม่เลย อ่าแล้วก็ canopy canopy ยังใช้ได้อยู่ มีรอยแตกนิดหน่อยครับ แต่ว่าใส่ได้ โอเคก็ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ มันลำใหม่ชัดๆเลยครับมันลำใหม่ชัดๆเลยครับมันลำใหม่ชัดๆเลยครับโอเคครับขอบคุณครับมาบินกันครับ